เงินผีของหลวงตาสรวง ไม่มีใครรู้ว่าหลวงตาสรวงเห็นอะไร ไม่มีใครรู้ว่าท่านคำนวณชะตาใครไว้ตั้งแต่เมื่อใด ชาวบ้านรู้เพียงอย่างเดียว เลขที่ท่านให้ไม่เคยพลาด จันทบุรี ชายแดนเขมร ก่อนวันหวยออกไม่กี่วัน หลวงตาถูกเชิญไปพักเพื่อบอกทางเงิน งวดแรกถูก งวดที่สองถูก หมู่บ้านทั้งหมู่บ้านเปลี่ยนชะตาในชั่วข้ามคืน เมื่อความโลภเริ่มรั้งตัวท่านไว้ไม่ยอมให้กลับ คืนเดียวกันนั้น ที่อุบลราชธานี คุณบุญเลิศสะดุ้งตื่นกลางดึก ในฝันหลวงตายืนเงียบๆ เพียงเอ่ยว่า มารับที ที่นี่ไม่ใช่ที่ของกูแล้ว เมื่อไปรับ หลวงตารีบขึ้นรถทันที ก่อนจากชาวบ้านถวายเงิน สี่หมื่น บาท เงินต้องห้ามที่หลวงตาไม่เคยรับ แต่ครั้งนี้ท่านรับและเก็บมันไว้ในย่ามอย่างเงียบงัน รถวิ่งเลียบชายแดนผ่านหมู่บ้านอาถรรพ์หลายแห่ง จนถึงจุดหนึ่ง หลวงตาล้วงเงินออกมา ไม่สวด ไม่ภาวนา เพียงโยนมันออกไปนอกหน้าต่าง เงินของเขาต้องกลับไปหาเจ้าของ เงินก้อนนั้นตกลงริมทาง ตรงจุดที่ชายคนหนึ่ง ยืนผูกเชือกกับกิ่งไม้ ชีวิตเขาถูกผูกไว้กับหนี้สี่หมื่นบาท บ้านกำลังจะถูกยึด ลมหายใจสุดท้ายใกล้เข้ามา แล้วเขาก็เห็นถุงเงิน เปิดดู สี่หมื่น บาทพอดี ไม่ขาด ไม่เกิน ราวกับถูกนับไว้ล่วงหน้า เชือกถูกปล่อยจากมือ ความตายถอยออกไป เมื่อคุณบุญเลิศตามไปพบความจริง เขาไม่พูดถึงหลวงตา ไม่พูดถึงอภินิหาร พูดเพียงว่า เงินนี้เขาให้เอง เอาไปไถ่บ้านซะ ไม่มีใครรู้ว่าหลวงตาใช้คาถาใด หรือแค่รู้จังหวะของวิญญาณ รู้เพียงว่า เงินก้อนนั้นไม่ได้ถูกโยนทิ้ง แต่มันถูกส่งคืนให้เจ้าของชีวิตที่เกือบหลุดออกจากโลกนี้ไปแล้ว